มาถึงสิบสองปันนากันแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อที่วัดนะไปทำบุญที่วัด วัดพุทธในสิบสองปันนาค่ะ
ไกด์ก็นำเราเข้าไปสักการะพระในวัด วัดนี้ชื่อว่าวัดป่าเจดีย์หรือวัดป่าเซ มหาราชฐาน ซึ่งเป็นวัด พุทธหินยานเถรวาทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงรุ้ง เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในเมืองเชียงรุ้งเชียวละ และในอดีตวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าผู้ปกครองสิบสองปันนาใช้เป็นที่ไหว้พระและประกอบศาสนกิจ เราดูข้างในนะคะ เราเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระ พระพุทธรูปที่เห็นนี้เป็นพระที่จักสานด้วยหวายนะคะ เป็นพระที่งดงามมากเลย จักสานอย่างประณีตเลยด้วยเครื่องหวาย แล้วเราก็มาถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันตามมุมต่างๆที่เราเห็นว่าสวยงามนะคณะเราก็ เดินถ่ายรูปเดินทำบุญนะเรามาดูเรื่องของการทำบุญที่วัดพุทธนี้ก็คล้ายๆกันกับเมืองไทยนะคะที่เราเห็นห้อยเห็นแขวนอยู่นี่ก็คือ แผ่นอธิษฐานของแต่ละคนเมื่อทำบุญแล้วนะเราก็อธิษฐาน เสร็จเราก็เอาแผ่นนั้นมาแขวนไว้เพื่อให้เกิดสิริมงคลนะคะ สำหรับเครื่องรางของขลัง ก็คล้ายๆกันกับ ชาวพุทธเราคนที่ชอบเครื่องรางของขลังก็จะมีพวกกำไล กำไลข้อมือ ที่เป็นลูกปัดลูกประคำต่างๆนะคะใครที่สนใจต้องการที่จะบูชามาเป็นที่ระลึกมาเป็นกำลังใจก็ บูชามาได้นะคะเขาก็จะมีจำนวนเงินติดไว้ว่าเราจะบูชาเท่าไหร่แต่ราคานั้นเขาจะคิดเป็นเงินหยวนนะคะ เขาไม่ใช้เงินไทยกันเขาจะใช้เป็นเงินหยวนเสร็จแล้วพวกเราก็มารวมตัวกันหามุมสวยๆถ่ายรูป เราก็เดินเที่ยวให้ทั่วบริเวณวัดนะคะก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันนะหาบริเวณที่เหมาะๆนะถ่ายรูปรวมหมู่เป็นกลุ่มบ้างเป็นหมู่บ้างเป็นคณะใหญ่บ้างเป็นภาพเดี่ยวบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าที่พักกัน
นี่คือที่พักที่เราจะพัก ช่วงระยะเวลา สาม คืน สี่ วันที่เรามาเที่ยวที่ สิบสอง ปันนานี้นะคะ อ่า เป็นโรงแรม ระดับ ห้า ดาว เขาชื่อว่าโรงแรมหัวฟาค่ะ อ่า สวย สวยงาม สวยงาม แล้วก็สะอาด ปลอดภัย สะดวกสบายทุกอย่าง ในการเที่ยวครั้งนี้ก็ถือว่าได้พักโรงแรมดีมาก เห็นไกด์เขาอธิบายว่าหัวฟาแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ
เมื่อเราเช็คอินเข้าไปอาบน้ำอาบท่าเอนหลังพักผ่อนสักพัก ก็ออกไปรับประทานอาหารตอนเย็นกันค่ะ ไกด์เขาจัดให้ที่ภัตตาคาร ก็มีอาหารเลิศรสมากมายเลยค่ะ